สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เป็นแกงเทโพหมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปดูวัตถุดิบก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีหมูสามชั้น ผักบุ้ง พริกแกงคั่ว กะทิ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ลูกมะกรูด น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปล้างหมูทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราก็เอามาหั่นนะคะ หมูสามชั้นนี่เราหั่นไม่ต้องหนามากนะคะเพื่อนๆ จะได้ดูน่าทานนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ ทำวิธีทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทำไม่เกิน 5 นาทีก็สามารถทานได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หั่นหมูสามชั้นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่การจะใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะไปทำวัตถุดิบตัวอื่นกันก่อนต่อเลย ใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวผักบุ้งนะคะ ตัวผักบุ้งก็ล้างทำความสะอาดเสร็จสับเรียบร้อยก็ตัดโคนทิ้งนะคะ ตัวที่เขาแข็งๆนะคะ ตัดทิ้งแล้วก็มาหั่นนะคะ จะยาวจะสั้นหั่นได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆ วันนี้ผักบุ้งของพี่การเนี่ยอ่อนมากเลยค่ะ พี่การซื้อข้างสวนของพี่การเองนะคะ เขาเก็บขายทุกวัน นี่ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยเขียวปิ๊งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ เราก็พักเอาไว้นะคะ แล้วเอากะทิตั้งไฟนะ เคี่ยวกะทินะคะ ให้เดือดค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเนี่ย เราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไป กะทิเนี่ยเราก็ต้องพยายามคนเอาไว้นะคะ ไม่ให้เขาเป็นก้อนๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เขาก็จะเนียนนะคะ ข้นเนียนนะคะ น่าทานค่ะ เดี๋ยวพอกะทิเคี่ยวกะทิเดือดสับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่การก็จะยกหม้อนะ แล้วก็เอากระทะ ตั้งเตานะคะ พอกระทะร้อนแล้วก็ช้อนหัวกะทิใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงคั่วลงไปค่ะเพื่อนๆ ผัดให้เหลืองให้หอมนะคะ ให้หอมค่ะ ผัดให้หอมนะคะ อันนี้พี่การใช้กระหัวกะทิเนี่ยแทนน้ำมันพืชค่ะ บางที่หรือว่าตามตลาดที่เขาขาย ข้าวแกงเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปด้วย เพื่อให้น้ำแกงเนี่ย มีความมัน เวลาตักแล้วเนี่ยมันจะมีมันเพื่อนๆเห็นไหมคะมันจะมีมันอยู่บนถุงหรือว่าบนจานบนหม้ออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่กาญจน์จะไม่ใช้น้ำมันนะคะจะใช้เป็นหัวกะทิแทนค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราทานเองนะคะไม่ได้ทำขายค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ใช้เป็นกะทิ น้ำมันธรรมชาตินะคะ เราผัดให้หอมนะคะเพื่อนๆค่ะพอกะทิเขาแห้งเขางวดเนี่ยเราก็เติมช้อนหัวกะทิใส่ลงไป อันนี้นะคะพี่การเห็นตอนเด็กๆคุณยายเวลาคุณยายเขาทำแกงคั่วนะคะเขาจะใช้วิธีนี้นะคะเพื่อนๆค่ะพองวดแกก็จะเอาหัวกะทิค่อยๆช้อนใส่แล้วหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะแล้วก็ช้อนใส่นะคะแล้วก็ผัดให้งวดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ พอสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ค่อยใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่หมูสามชั้นที่เราทำไว้เมื่อครู่นะคะลงไปผัดค่ะ ผัดให้เข้ากับพริกแกงที่เราผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ค่อยๆเติมหัวกะทิลงไปอีกนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องใจเย็นๆค่อยๆทำนะคะเพื่อนๆ พอเราผัดหมูได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่การก็จะยกลงแล้วก็เอา หมูที่เราผัดไว้เนี่ยใส่ไปในหม้อกะทิของเราเมื่อครู่นี้ค่ะ เดี๋ยวพี่การจะยกลงนะคะแล้วก็ถ่ายใส่หม้อนะคะ พริกแกงคั่วกับหมูที่เราผัดไว้เมื่อครู่นะคะเอาใส่ลงไปในหม้อนะคะ หม้อกะทิของเราเนี่ยแหละค่ะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ นะคะ แต่ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะเครื่องปรุงนะคะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ และใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ ลูกมะกรูดผ่าค่ะใส่ลงไปนะคะแล้วเราก็ปิดฝานะคะรอให้เขาเดือดพอเขาเดือดเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ผักบุ้งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ก็จะเขาจะไม่มันมากนะคะค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะวันนี้พี่การทำหม้อใหญ่เพราะว่าสมาชิกเยอะนะคะเอาไปแจกข้างบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าผักบุ้งที่พี่การซื้อถูกค่ะเพื่อนๆค่ะ10 บาทเองนะคะกำหนึ่ง มีลุงแก่ๆนะคะเขาเป็นคน เก็บขายนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ เอาฝาหม้อปิดไว้นะคะพอเขาสุกสลบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็เติมน้ำส้มมะขามเปียกลงไปค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกแค่นี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แกงเทโพหมูสามชั้นของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ